ค่ะเปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองประเด็นในเรื่องของ การตกลงของสภาคองเกรสเกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณให้กับ หน่วยงานราชการเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นประเด็นที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยที่ ล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่าจะมีข้อตกลงกันได้ก่อนที่จะถึงกำหนดเส้นตายในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 30 กันยายนตามเวลาของสหรัฐนะคะ ก็ดูแล้วอาจจะยังเป็นปัจจัยที่กดดันต่อทิศทางการลงทุนในวันนี้อยู่แม้ว่าถ้าดูในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคช่วงเช้าเนี่ยเริ่มเห็นการ rebound กลับขึ้นมาได้บ้าง โดยในส่วนของ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยมองว่าถ้าสามารถตกลงกันได้ตามกำหนดเวลาก็อาจจะทำให้เห็นในส่วนของตัวดัชนี SET 50 แล้วก็ในส่วนของฟิวเจอร์ที่อ้างอิง SET 50 เองเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นกลับขึ้นมาได้บ้างในช่วงสั้นๆ แต่ว่าประเด็นที่ยังรอ ตามดูอยู่ต่อไปก็คือในเรื่องของเพดานหนี้ของสหรัฐที่ ก็มองว่าเป็นอีกประเด็นที่จะเป็นแรงกดดันต่อทิศทางการลงทุนใน ส่วนของสินทรัพย์เสี่ยง แต่ว่าถ้าไม่สามารถตกลงกันได้เนี่ยก็จะส่งผลให้ในส่วนของตัว SET 50 แล้วก็ฟิวเจอร์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับฐานลงต่อหลังจากที่ เมื่อวานในส่วนของตัว S50Z13 เนี่ยปิดลบไปกว่า 22.70 จุด แล้วก็ในส่วนของ SET 50 เองเนี่ยปิดลบไป 26.63 จุด โดยมองในส่วนของรายงานตัวเลขในภาคการผลิตของจีนช่วงเช้าที่ออกมาเนี่ยก็ ดูไม่ได้ช่วยหนุนในส่วนของบรรยากาศการลงทุนมากนัก โดยในส่วนของสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนเนี่ยก็เปิดเผยตัวเลขที่ออกมาเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย จากระดับ 51 สู่ระดับ 51.1 ในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ที่ระดับ 51.5 จุด สำหรับในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเองก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยกดดันอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ เมื่อวานนักลงทุนต่างชาติยังคงขายออกมาในตลาดหุ้นบ้านเราอีก 1,661 ล้านบาท แล้วก็กลับมาขายใน Safety Index Future เป็นวันแรกในรอบ 4 วัน กว่า 795 สัญญา มองในส่วนของ S50Z13 วันนี้ก็น่าจะแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานอยู่ มองว่าระหว่างวันถ้ามีการดีดกลับ ยังไม่น่าจะยืนเหนือระดับ 950 จุด มองโอกาสที่จะหลุดระดับ 955 จุด แล้วก็ไหลลงต่อก็ยังไม่หมดไป ดังนั้นสถานะ short เดิมแนะนำให้ทยอยรับรู้กำไรออกไปก่อน ส่วนสถานะใหม่ให้ไปรอเปิด short บริเวณ 945 ถึง 950 จุด ทั้งนี้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนที่ระดับ 955 จุด ส่วน Gold Future วันนี้มองแนวโน้มก็คงน่าจะแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนแต่ยังให้น้ำหนักในทางบวกอยู่ ก็มองว่ายังลุ้นให้ยืนเหนือระดับ 19,800 บาทได้ ขณะที่ในส่วนของ ราคาทองคำสปอตเองเนี่ยแม้ว่าจะปรับตัวลดลงมาอีกครั้งทดสอบระดับ 1,300 26 เหรียญ แต่ว่าก็มองว่าเป็นการปิดตลาดของไตรมาส 3 ที่บวกขึ้นมากว่า 7.7% แม้ว่าถ้ามองในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยจะเป็นการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากจาก ในช่วงต้นเดือนอยู่เหมือนกัน โดยมองว่าความวิตกกังวลเกี่ยวกับ ในเรื่องของงบประมาณของสหรัฐแล้วก็เพดานหนี้เองเนี่ยยังเป็นปัจจัยหนุน รวมถึงความไม่แน่นอนทางการเมืองในฝั่งอิตาลีทำให้มองว่า ในส่วนของการแกว่งตัวที่ค่อนข้างผันผวนเองเนี่ยยังมีดาวไซด์อยู่ที่ระดับ 1,316 เหรียญ แนะนำให้รอเปิดสถานะลอง GFV 13 อีกครั้งบริเวณ 19,700 บาท แล้วก็ตัดขาดทุนที่ระดับ 19,620 บาท ส่วน Oil Future เนี่ยวันนี้มองแนวโน้มก็ยังน่าจะเห็นการแกว่งตัวที่ค่อนข้างผันผวน แต่ว่ากรอบการดีดกลับเนี่ยยังค่อนข้างจำกัดที่ระดับ 3,380 ถึง 3,390 บาท หลังจากที่เห็นตัวเลข PMI ของจีนออกมาต่ำกว่าที่คาด แล้วก็ มองว่าตลาดยังรอลุ้นตัวเลข PMI ในฝั่งยุโรปในช่วงบ่ายนี้ แนะนำให้เปิดสถานะ short BRV 13 ใกล้ระดับ 3,380 บาท โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ 3,395 บาท ส่วน USD Future วันนี้มองแนวโน้มมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงหลังจาก ไม่สามารถยืนเหนือระดับ 31.40 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้เมื่อวาน โดยมองในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับปัญหางบประมาณของสหรัฐ ยังคงเป็นแรงกดดันในส่วนของ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มองในเรื่องของ Fund Flow ที่ไหลเข้าตลาดบอนด์เมื่อวานนี้กว่า 4,138 ล้านบาท ก็ทำให้ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนมองว่าน่าจะเป็นจังหวะในการเข้าไป Trading Short USDV 13 ที่บริเวณ 31.30 บาท หรือว่าสูงกว่าได้โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ 31.35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ